จะลงหลังคาแรกอะกูรอแบบ
อ้าวเฮีย เออ
แล้วกูนึกว่ากูตกมาเรื่องกูจะเหลือหนึ่งอ่ะเรื่องกูเหลืออย่างเยอะอ่ะเชี่ยกูงงเลยแน่เป็นบั๊ก
Cover me! First point for the red team!
ไม่การเจ็บ มาก ห้ามเปิด
I need a weapon. Enemy down! Reloading!
ขวาเจ็บสองนัด
Cover me!
เฮ้ย
ไม่ไม่ตายโทนี่ไม่เจ็บเลยเหรอเพื่อน
อืมนัดเดียวเอง
Reloading!
อืม
Expired!
อืม
Cover me!
กลางก็มีนะเต้น
อุ้ยขอร้อยสิบ
เดินหน้ากูตรงกลางสองตัว
บ้า
Reloading! Killing spree for the blue team!
เจ็บ อุ้ยมันดับสัตว์อยู่พี่
Nice shot!
กูเกือบตาย
Cover me!
คือผมอยากหลังครั้งกับพี่ม่อนผมต้องทำไงครับโอ้น้องไหวเหรอครับน้อง
ขวาตัวแปดเอ็ด
โอ้ไม่ตายร้อยสิบแปดซ้ายรู้สึกเหมือนฟิลมันยิงใหม่ๆนะเพื่อเฮ้ยเพื่อ
เก็บไปเต้นอ่ะเม็ดเดียว
Enemy down!
กลาง
พอเดียง
หัวแตก
Reloading!
กูสองตัว
เฮ้ยโอ้โหกระสุนหมดกูยิงใครไม่ตายเลยยังเจ็บอ่ะ
Killing spree for the blue team!
หน้ากู
Cover me! Killed!
ตาย
สวยเพื่อนขอทุนขอทุนขอทุน
เก็บดิกลัวอีกศพ
No mercy!
อืมตายสักทีเฮ้ยเต้ยปล่อยมาไงเนี่ย
จะวิ่งพอดี
หายแล้ว ให้สี่ครับตีนี้
ให้กูสองตัวเลย
อย่าแอคครับชอปเปอร์ อย่าแอคครับชวนไม่เล่นอย่าแอค
กลางกลาง
Enemy down!
ตายตาย
มัน สูง
แตกตายตาย
The blue team is in the lead.
กูเลย
Target down!
กลางเจ็บสวย เจ็บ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 
Kill!
ตาย
สวย เฮ้ย
อุ้ยเก้าแปด
ตาย
เลขมาอย่างไวมัน
ให้มาที่อะไรจบไปเยอะนะ เดี๋ยวไป
Enemy down!
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เชี่ยกูยิงอย่างเจ็บตลอดเลยอ่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ตายเลยอ่ะ
วัด
กูจะงอนพับจีแล้ว
Nice shot!
กลางจุกอยู่
ทั้งหมด แตก
นะครับ
Reloading! Clear!
เดี๋ยว
เฮ้ยเจ็บมากร้อยสิบหก วัดเลยวัดเลย
โอ้ ได้จัดให้ ไม่สุดเลยดิ กลางมาแล้วเอากลางให้ที
กลางตัวนึง
Target down!
ขวามา
No mercy! Cover me!
ไม่ใช่สูงร้อยสิบ
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Killing spree for the blue team! Clear!
เฮีย ยา
เฮ้ยจะโดนหลอนโอ้โหจะโดนหลอนจะร้อยสิบเจ็ด
เฮีย
Expired!
เฮีย
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
อุ้ย
Dead!
นี่ชุดเดียวเลยอ่ะ
I need a weapon. Clear!
จะตายวะ ดักให้ทีดิ
ตรงกลาง
Kill!
เติม
ที่ไปเจ็บนะ
Blue team victory!
เรียกมายัง
Cover me!
ดูยังไม่มา
ตามต่อ
ซ้ายตัวแล้วก็ขวาตัวมั้ง
เอ้ามันก็ตาย
Expired!
ซ้ายเจ็บมากเดี๋ยวกูต่อยเหี้ย
คุณเนียนอยู่พี่เบ้อยู่กลาง
ซ้ายซ้ายซ้ายกล่องเอาเพื่อน
โดนกูไอ้เติ้ล
Clear! Reloading!
จริงจังวะเหี้ย
Cover me!
ต้องดูเพื่อน
เจ็บ
มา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 
เฮ้ยโดนอีก
Reloading!
ดูกลางหลังมึงอ่ะ
เฮ้ย
No mercy! I need a weapon.
เออตั้งแต่อัปเดตมามีใครรู้สึกยิงตายยากบ้างปกตินะผมว่า
ขวา
ย่อลงรถไฟมาตกใจเลย
โอ้ไม่ได้
Cover me!
เอาวะอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
Reloading!
กลางเอามึงอ่ะ
Cover me!
มาตีหน้ากู
Reloading! Nice shot! Cover me! Enemy down!
เฮ้ยให้กูปิงอ่ะโอ้
I need a weapon.
ไม่หยุดว่ะอืมกำลังเจ็บมากก็แปดแล้วก็ซ้ายตัวนึง
Reloading!
ไม่กูตาย
ตายอุ้ยตายไม่ตายได้ไงวะน่ะ
โอ้ยทำไมไม่เจ็บ เอ้า อ๋อโดนทิ้งเหรอ
Killing spree for the red team!
ดี สัตว์มันสวน
หกแปด ขวา อืมอืม ขวา เจ็ดสี่
ไป ไป
I need a weapon. No mercy!
เฮ้ยทำแล้วเสร็จไม่ทันขวา
โอ้ยยังหัวกูอีกเหี้ยไม่เคย
Cover me!
อืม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 
เนี่ยทำมิ่งที่เบียร์อย่างดีอ่ะ
กลางตัวนึง
Target down!
เฮ้ยเก้าเอ็ดนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
I need a weapon. Is in the lead.
เอาเข้ามากับตรงนะครับได้ครับผม
Dead!
โอ้เก่งละ
Target down! Reloading!
สอง
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
โอ้กูวาร์ปจ้าละ
No mercy! Expired!
กูกัน
Killed!
ไม่ตาย กลาง
Enemy down!
หลังเข้าบ้าน รถไฟมั้ง
อืม
เอ๊ะ กูเจ็บเจ็บสาม
หัวหลุด
Cover me! Reloading!
โอ้ถ่ายเหี้ยถ่ายได้ damage ไม่เข้าอ่ะ
โอ้กูคิดว่าตายตลอดเลย
ไว้จะตาย กูด้วยเพื่อนท้าย เออที่ damage ไม่เข้าอีกอะโอ้ กูเปิดหัวเป้งๆเอาไว้ฟังดีกว่า
ฟังเหมือนเต็งๆเอาไว้ฟัง
เอาหัว
Expired!
เดี๋ยวเพื่อนเอาเก้าเอาเอาเอา
Killing
ส่วนกูหมด
โอ้ยเฮ้ยกูท่อโอ้โหทำไม่ทันมาเพื่อน
spree for the red team!
คุณบางซ้าย โอ้
Kill!
กูเปิดหัวเป้งๆให้ฟังกูไม่ได้ยินเลยอ่ะ เป้ง
มันเข้าบางทีมันได้ยินมันก็ไม่ได้เข้านะเว้ย
Cover me!
แล้วแต่กูอยากได้ยินอู้เนี่ยเนี่ยสองหัวแล้วน่ะเมื่อกี้ เต็งๆอ่ะ ทำทรงทำทรงตึง แล้วกูบัก นะ
No mercy! Reloading!
เปิดบ้างดีกว่าไอ้เต็งๆอ่ะ เฮียช็อต
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
เต็งเต็งเต็ง
<laughs> เฮ้ยเนี่ยกูยิงโคตรเยอะได้เม็ดไม่เข้า
เต็ง
I need a weapon.
ท้อเลยว่ะ ทำไงวะ กลางขวา
ทำใจ
Reloading! Target down!
เต็งเต็งเต็ง
Blue team victory!
เต็ง เต็ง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 
เต็ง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 
ตายไวปะตายไวสร้างต่อเลย